สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 24 กันยายน ปี 2563 ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งเว้นระยะคือไม่ได้ทำการถ่ายมา นานพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ทางสวนได้ทำการตัดท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เพื่อ จะทำการจัดส่งไปที่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ให้กับทางคุณสมคิด ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนกันยานะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูฝน จะเป็นช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ท่านที่สนใจปลูกนะครับ เพื่อนๆที่สนใจปลูกในระยะนี้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ สภาพอากาศนะครับ ถ้า ฝนตกชุก ก็คือเช่นก่อนหน้ามันมีมรสุมนะครับ คือมีพายุเข้า ถ้าเราปลูกแล้วฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ 3 วัน ถึง 5 วันนะครับ โดยที่ไม่มีแสงแดด มันจะทำให้ท่อนพันธุ์ที่เรา เสียบลงไปนะครับ เกิดความเสียหายค่อนข้างสูง เพราะว่าให้เพื่อนๆนึกง่ายๆว่า ปกติแล้วถ้าเราอยากให้รากของท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมันแตกรากอ่อนมาใหม่ เราจะทำการบ่มก่อนถูกไหมครับ ก็คือเอาไปใส่ในกระสอบหรือในลัง รดน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้ให้มันอบอ้าวนะครับ คือการอบหรือว่าการบ่มก็คือให้เขามีความชื้น บวกกับ ความอบอ้าวนะครับของอากาศ เป็นตัวเร่งให้เกิด รากรวมทั้งแตกตาใหม่ แตกยอดใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงเสียบ ในดินก็เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราเสียบท่อนพันธุ์หญ้าวันนี้นะครับ แล้วดินมีความชื้นอยู่ พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ มีแสงแดดออก คือออกตลอดทั้งวันเลยก็ได้นะครับ มันจะดีมาก แล้วหลังจากนั้นก็มีฝนตกบ้าง แดดออกบ้าง จะดี แต่ถ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หมายความว่าไม่มีแสงแดดเลยเนี่ย 3 วัน 5 วันเนี่ย ตั้งแต่วันที่เราเสียบท่อนพันธุ์ โอกาสเสียหายสูงมาก จุดนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่า ทางสวนเองก็เจอทุกรอบนะครับ เวลาปลูกเนี่ย บางครั้งมรสุมเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ปลูกแล้วไม่มีระบบน้ำ ต้องการปลูกในช่วงของฤดูฝนก็ต้อง ระมัดระวังในจุดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากได้ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอล สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 นะครับ